ที่สองไฮไลท์ ตอนที่สองนี่ เป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ คนบางคนอาจจะบอกว่าเอ้า ก็ ก้อยก็ เดินทางไปเยอรมันแล้วมันก็น่าจะจบมันไม่จบหรอกครับ ผมทำคลิป ให้ท่านเห็นแล้วว่า ความขัดแย้งของก้อย กับนุ้ยเนี่ย มันเป็นผลมาจาก วันที่ปลดก้อย แล้วก็เขียน เขียนพระบรมราชโองการนี่ ขอโทษนะครับจิกศีรษะเธออย่างแรงจนกระทั่งผลผมหลุดเป็นกำกำว่างั้นเถอะ จิกศีรษะแล้วกระฉุดกระชากลาก ที่ผมอ่านให้ท่านฟังเมื่อวันจันทร์เนี่ยเอาพระบรมราชโองการมาอ่านนั่นนะ นั่นแหละมันบอกให้เห็นว่าเป็นการประนามก้อยจน ไม่เป็นมนุษย์มนา เรื่องของคุณก้อย มีข้อมูลเมาส์มอย สายข่าวที่ผมเคยบอกท่านไปแล้ววันนี้เขายืนยันอีก เขาบอกว่าก้อยเนี่ย แกมีลูกแฝดครับ แล้วลูกแฝด อายุน่าจะอยู่ประมาณสี่ปีห้าปีอย่าลืมว่าความสัมพันธ์ระหว่างก้อยกับอำนาจพิเศษเนี่ย กับอาเซียเนี่ยนะครับ เขามีความสัมพันธ์ก่อนนุ้ยนะครับ ข่าวที่เขาปิดตลอด เรื่องก้อยว่าเขามีลูก แฝดสองคนเนี่ย เขาว่า เสียก็รักด้วย อย่างว่าเด็กก็น่ารักเขาลูกของเขานี่ ข่าวนี้จะเอาอะไรยืนยันยังไม่มีอะไรยืนยัน โดยเอกสารยังไม่มีเหมือนกับที่ก้อยออกจากคุกแล้วก็ นายคุณเสริมสุขหรือในเป๊ปซี่นักข่าว เนชั่น บอกว่าเป็นข่าวโคมลอยจากแอนดรูแมคเกเกอร์เดี๋ยวผมจะเอาหลักฐานมาให้ดูว่า แกรีบลบข่าวหายไปเลยครับ อาจารย์ประวินก็ด่าไล่ คือ ข่าวมันไม่มีนี่ ว่าก้อยจะออก ก็มีแต่ข่าวห้ามเยี่ยม นักโทษในเรือนจำวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดห้ามทำกิจกรรมทั้งหมดปิดเรือนจำอะ แล้วผมก็บอกเอ๊ะมันแปลกแล้วทำไมปิดถนนด้วยอะ แล้ววันนี้ก็รับรองโดยเครื่องบินที่บินไปถึงมิวนิก นักข่าวเอาเยอรมันเขาก็ถ่ายรูปเห็นไกลๆ ก็ยังพูดได้อีกว่าไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่มันไม่ชัดนี่ แม้เราจะบอกว่าใช่อีกฝ่ายหนึ่งบอกไม่ใช่แต่พอเจอพระบรมราชโองการ ให้คืนยศถาบรรดาศักดิ์ให้กับคุณก้อยทั้งหมดชัดเลยคราวนี้ จบข่าว แต่เรื่องลูกมันไม่มีอะไรยืนยัน แต่ยืนยัน จาก คนที่อยู่ในคุก คนที่เคยเจอกับก้อยด้วยตัวเอง คนที่ครั้งหนึ่งเคยนอนข้างๆก้อยอยู่ในคุก อย่าลืมว่าคุณก้อยนี่เข้าไปคุกครั้งแรกนี่ ถูกลงโทษอย่างหนักเลยนะครับ ไม่ใช่เป็นอย่างนี้นะครับตอนนั้นกำลังโกรธแรงๆนะ แล้วคนข่าวภายในก็ว่าคนที่ผลักดันให้เกิดสิ่งนี้เนี่ย ก็มีสองคนผู้หญิงฮะที่อยู่ข้างในบ้านใหญ่นั่นแหละ คนหนึ่งก็ลูกสาว คนหนึ่งก็ คุณผู้หญิง มาดามใหญ่ ดังนั้น คนที่เห็นก้อยอยู่ในคุกครั้งแรกช่วงครั้งแรกที่เข้าไปเนี่ยนะครับ ที่ผมเคยมายืนยันว่าก้อยไม่ได้เสียชีวิตนะเพราะมีคนเห็น ตัวเกรียมหมดครับ เธอเป็นคนผิวขาวเกรียมหมด อาจจะถูกตากแดด แล้วมีรอยครับ เขาว่าถูกเฆี่ยนด้วย แล้ว สู้ผอมลงอย่างมากถึงขนาดตานี่โกรกโกรกเลยโบเลย ผมถ้าเรารู้รายละเอียดอย่างนี้ เราเก็บรายละเอียดอย่างนี้เราถึงจะได้รู้ว่าบาดแผลทางใจนี่หายยาก ยากมากความแค้นนี้หายยากมาก กับคนที่กระทำกับเธอที่ไปเป่าหูจนกระทั่งเธอถูกลงโทษอย่างรุนแรง แล้ววันนี้เธอกลับไปได้ ในระหว่างที่เธออยู่ในคุกเนี่ย เธอได้อุทานผ่านเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับ ว่าอุทานว่า ก่อนจะตายก็ขอภาวนาขอนะให้เห็นลูกก่อน เพราะแกคิดว่าตอนตอนนั้นตายนะ ที่ผมเล่าตรงนี้มาเนี่ย มันเกิดเหตุสองประเด็นที่ ผมยังคิดยังอยากให้คุณนุ้ยเนี่ย เมื่อเธอได้กลับไปสู่ฐานะตรงนั้น ก็ควรจะได้มีเมตตา ไม่ใช่มีเมตตาเพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเท่านั้นนะครับ เป็นประโยชน์ต่อตัวเธอเองด้วย
It's twelve thirty.
ความเจ็บแค้น อาจจะไม่ได้